คุณเคยสงสัยไหมว่า มีเด็กไทยกี่คนที่ต้องออกจากโรงเรียน ทั้งๆ ที่พวกเขาไม่เคยอยากหยุดเรียน ในแต่ละปี มีเด็กไทยหลายคนต้องออกจากระบบการศึกษาด้วยเหตุผลที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ โรงเรียนบ้านบูกิ๊ตยือแรเข้าร่วมโครงการ OBEC Zero Dropout ตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้จัดโครงการเพื่อให้เด็กทุกคนได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาและได้เรียนรู้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินงาน OBEC Zero Dropout ของโรงเรียนบ้านบูกิ๊ตยือแร เริ่มจากการวางแผน ผู้บริหารและครูร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษา โดยใช้ฐานข้อมูลจาก DMC หรือ Data Management Center ประเมินปัจจัยที่ทำให้นักเรียนออกกลางคัน เช่น ปัญหาเศรษฐกิจ ครอบครัว สุขภาพ หรือความไม่พร้อมด้านการเรียน จากนั้นแล้วได้มีการกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นการดำเนินงาน เมื่อรู้ว่านักเรียนคนใดที่เสี่ยงหลุดออกจากระบบ ผู้บริหารและครูจะออกติดตามเยี่ยมบ้านและพูดคุยกับนักเรียนเพื่อทำความเข้าใจปัญหาที่แท้จริง จากนั้นแล้วจะมีการติดตามนักเรียน โดยใช้ข้อมูลจากโรงเรียนและชุมชนเพื่อตรวจสอบว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ หรือออกจากระบบไปแล้ว ขั้นตอนที่ 3 การติดตามและประเมินผล หลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน จะมีการติดตามความคืบหน้าของนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนเด็กตกหล่นทั้งหมด 39 คน สามารถติดตามได้ครบทั้ง 39 คน โครงการ OBEC Zero Dropout ไม่ได้บังคับให้นักเรียนต้องกลับเข้ามาเรียนในห้องเรียนแบบเดิมเสมอไป แต่มีการสร้างทางเลือกที่เหมาะสม เช่น การเรียนแบบยืดหยุ่น การศึกษานอกระบบ หรือการฝึกอาชีพ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้ต่อไป การดำเนินงานโครงการ OBEC Zero Dropout ของโรงเรียนบ้านบูกิ๊ตยือแร มีความมุ่งหวังให้เด็กทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ลดอัตราการออกกลางคัน และช่วยเหลือนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นรายบุคคล เพราะการศึกษาคือสิทธิ์ของเด็กทุกคน และอนาคตของประเทศไทยขึ้นอยู่กับเด็กๆ ในวันนี้